Ladies. Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
ทีนี้ผมขอเล่าเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่โชคร้ายบังเอิญไปเจอเข้ากับฮาจิชาคุซามะให้เพื่อนๆฟังกันสักหน่อยแล้วกันเนาะ โดยเรื่องราวเนี่ยมันมีอยู่ว่ามีเด็กชายคนหนึ่งครับเขาได้เดินทางไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าณหมู่บ้านแถบชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่เด็กชายกำลังเดินเล่นไปมา อยู่ในย่านชนบทนี้ เด็กชายก็ดันบังเอิญไปพบเจอเข้ากับหญิงสาวร่างสูงใหญ่คนหนึ่งโดยเธอเนี่ยแต่งกายด้วยชุดเดรสสีขาว พร้อมกับสวมหมวกปีกกว้างเอาไว้บนศีรษะแถมในตอนที่เธอหันมามองเด็กชายเนี่ยเธอยังส่ง
Masuk Pak Eko.